ครับวันนี้ท่านพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณนะครับ ท่านปรารภว่าจะลาออกจากการเป็นสสนะครับ ยังคงทำหน้าที่หัวหน้าพรรคพลังประชารัฐต่อไปนะครับ เพื่อไปอยู่ การกำหนดนโยบายการพัฒนาองค์กร เพื่อเป็นที่ยึดมั่นยึดเหนี่ยวจิตใจ ของประชาชนทั้งประเทศนะครับ จะให้พรรคประชารัฐ มีสสมากขึ้น และเป็นที่พึ่งของประชาชน มากขึ้นนะครับ การลาออกครั้งนี้ ก็ไม่ แปลกนะครับ ท่านได้ปรารภกับพวกเราอยู่แล้วว่าหลังจากการเลือกตั้ง ท่านก็จะทำหน้าที่เพียงตำแหน่งเดียวคือหัวหน้าพรรคครับ ท่านจะ อยู่เบื้องหลังนะกำหนดนโยบายปกครองดูแล ลูกหลานสมาชิกของพรรคนะครับ ตอนนี้ท่านก็ส่ง ลูกหลานซึ่งเป็นสมาชิกเข้าเป็นสสและเป็น พรรครัฐบาลเป็นที่เรียบร้อย แล้วครับ ท่าน ลาออกวันนี้ไม่มีเรื่องน้อยใจ เสียใจ ผิดหวัง หรือประชดใดๆทั้งสิ้น ไม่เหมือนหัวหน้าพรรค บางพรรค ลาออกก็มาแถลงข่าว อาละวาดไปทั่ว ไม่เคย คนอื่นไม่เคยดีตัวเองดีอยู่คนเดียว นะครับ ก็ถือว่าแตกต่างกันสิ้นเชิงนะครับ ก็ขอให้ท่านพลเอก ประวิตร วงษ์สุวรรณนะครับ ซึ่งอาจจะผิดหวังเล็กๆครับว่าการเลือกตั้งครั้งนี้จะได้เป็น ถึงนายกรัฐมนตรีนะครับ หากว่าไม่มีการหักหลังกันในวันสุดท้าย ท่านก็คงได้สู่ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีนะครับ ก็ ถึงวันนี้ท่านก็มาสู่สูงสุดของชีวิตนะครับ ไม่ว่าจะรับราชการท่านประสบความสำเร็จเล่นการเมืองก็ประสบความสำเร็จนะครับ ก็ขอให้ท่านได้ไปเที่ยว และอยู่เบื้องหลัง การพัฒนาองค์กรพรรคประชารัฐ ต่อไปเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของสมาชิกและประชาชน ต่อไปครับ ขอบคุณครับ